อันนี้ข้อต่อไปตายแล้วเกิดไหมจริงหรือ ตายแล้วเกิด ไหมจริงหรือ อันนี้ คำว่า เกิด หรือไม่เกิดเนี่ย มันมีความเชื่อ มาตั้งแต่สมัยก่อนพระพุทธเจ้าอยู่แล้ว ความเชื่อว่า ตายแล้วเกิด เกิดอยู่ล่ำไปเนี่ยตายแล้วก็ต้องเกิดตายเกิดเกิดตายตายเกิดเกิดตายอยู่ นี่ความเชื่ออันหนึ่ง แล้วก็มีความเชื่ออีกอันหนึ่งว่าตายแล้วสูญคือตายแล้วไม่เกิด เกิดขึ้นมาแล้วตายก็หมดกันไป เท่านั้นมีความเชื่อสองอย่างนี้ พอพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นมาในโลก พระพุทธเจ้าทรงประกาศเลยชี้เลยว่าความเชื่อสองอย่างนี้ผิด ไอ้คนเชื่อว่าตายแล้วเกิด ก็ผิด ไอ้คนเชื่อว่าตายแล้ว สูญก็ผิด แน่นี่พระพุทธเจ้าชี้อย่างนั้น แล้วเราว่าทางศาสนาพุทธเราเชื่อยังไง เพราะก่อนศาสนาพุทธจะเกิดขึ้น เขามีความเชื่ออยู่สองอย่างอยู่สองหมู่ อยู่สองฝั่งฝั่งหนึ่งเชื่อว่าตายแล้วเกิด อีกฝั่งหนึ่งเชื่อว่าตายแล้วสูญ พอพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นมาในโลกแล้วพระพุทธเจ้าทรงประกาศเลยว่าความเชื่อสองอย่างนี้ผิด ความเชื่อในศาสนาพุทธของเรา ไอ้การเกิดนั้น มันเกิดด้วยเหตุปัจจัย มันมีเหตุปัจจัยมันจึงเกิด เพราะฉะนั้นเมื่อมันหมดเหตุปัจจัยมันก็ไม่เกิด นั่นเป็นอย่างนั้นเลย มันมีการเวียนว่ายตายเกิดเวียนว่ายตายเกิดไปเนี่ยเกิดขึ้นมาก็เพราะมันมีเหตุปัจจัยให้เกิด เมื่อดับเหตุปัจจัยให้เกิดแล้วมันก็ไม่เกิด มันตัวไหนเกิดมันไม่ใช่ตัวร่างกายนี่นะเกิด ไอ้ตัวจิตนี่ ไอ้ตัวจิตมันก็ไม่แตกไม่ดับ ไอ้ตัวจิตเนี่ยมันไปอาศัยเรือนกายต่างๆเราก็เรียกว่าเกิด นั่นมันเป็นอย่างนั้น เพราะนั้นเชื่อว่าตายแล้วเกิดตลอดมันก็ไม่ถูก เชื่อว่าตายแล้วสูญก็ไม่ถูก คือถ้ามันยังมีเชื้อแห่งการเกิดมันก็เกิดถ้าดับเชื้อแห่งการเกิดแล้วมันก็ไม่เกิดเหมือนกับเม็ดข้าว เม็ดข้าวชาวนาเขาเอาหว่านเม็ดข้าวหว่านลงไป ในพื้นนามันก็เกิดขึ้นมาเป็นต้นกล้า จากต้นกล้าเขาไปปักดำเป็นกอข้าว กอข้าวมันแตกรวงออกมาเป็นเม็ดข้าว พอเป็นเม็ดข้าวเม็ดข้าวนี้หล่นลงดินมันก็เกิดมาเป็นต้นกล้าต้นกล้าก็เป็นต้นกอข้าวกอข้าวก็แตกรวงรวงหล่นมาเนี่ยมันเกิดเวียนเกิดอยู่แบบนี้เวียนเกิดเวียนหล่นเวียนเกิดเวียนหล่นเวียนหล่นเวียนเกิดอยู่แบบนั้น เหมือนกับตายเกิดตายเกิดตายเกิด แต่ถ้า ชาวนาเขาเอาเม็ดข้าวนั้นไปต้มกัน เอาเม็ดข้าวนั้นไปต้มแล้วเม็ดข้าวนั้นเอามาหว่านลงดินอีกเกิดไหม ไม่เกิด เม็ดข้าวนั้นสูญไหม ไม่สูญ แต่ว่าไม่เกิด คือการที่เราเวียนว่ายตายเกิดอยู่เนี่ย ถ้าเราไม่เกิดเนี่ย ตายแล้วสูญมันไม่สูญเหมือนเม็ดข้าวเนี่ยมันไม่ได้สูญ เกิดไหมเราไม่เกิดเพราะเชื้อแห่งการเกิดมันไม่มี ถามสูญไหมเม็ดข้าวมันสูญไหมล่ะ ไม่สูญเอาไปหว่านลงดินเกิดไหมไม่เกิด นะเห็นไหมล่ะ เพราะถ้ามันยังมีเชื้อแห่งการเกิดอยู่มันก็เกิด ถ้าหมดเชื้อแห่งการเกิดแล้วมันก็ไม่ต้องเกิด แล้วการเกิดมันมีอะไร การเกิดขึ้นมาในโลกมันมีอะไร พระพุทธเจ้าบอกว่าชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณัมปิทุกขัง โซกปริเทวทุกขโทมนัสสุปยาสาปิทุกขาอปเยหิสัมปโยโคดุโคปิเยหิวิปโยโคดุโคยัมปิชังนรปฏิตัมปิทุกขัง ชาติความเกิดก็เป็นทุกข์ เราเห็นไหมว่าใครเกิดมาหัวเราะมีไหมไม่มีหรอกเกิดขึ้นมาร้องไห้ทันทีแหละ ไอ้ความร้องไห้มันแสดงถึงความสุขหรือความทุกข์ ไอ้ความร้องไห้มันก็ต้องแสดงถึงความทุกข์อยู่แล้ว นั่น เกิดมาก็ทุกข์ ชราความแก่ก็เป็นทุกข์มีใครไม่อยากแก่ไม่มีหรอก มรณะความตายก็เป็นทุกข์ ความเจ็บไข้ได้ป่วยก็เป็นทุกข์ ความคับแค้นใจก็เป็นทุกข์ ความกุ้มใจก็เป็นทุกข์ ความเศร้าโศกเสียใจก็เป็นทุกข์ ความปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นก็เป็นทุกข์ ความพลัดพรากจากสิ่งอันเป็นที่รักก็เป็นทุกข์ ความได้ในสิ่งอันไม่เป็นที่ปรารถนาก็เป็นทุกข์ นี่แหละคนเรามันเกิดขึ้นมาตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยจนถึงสุดท้ายมันเวียนอยู่ในกองทุกข์อันนี้ทั้งนั้นเลย เวียนอยู่ในกองทุกข์ทั้งนั้นเลย เพราะนั้นการพิจารณาให้ดีแล้วเนี่ยเราจะเห็นชัดเจนเลยว่าการเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยมันเป็นสิ่งที่น่าเบื่อหน่ายเพราะมันไม่มีอะไรเป็นแก่นสารสาระเลยนอกจากทุกข์อย่างเดียว แต่เราจะชอบหรือเราไม่ชอบเราก็ต้องเกิด เพราะเรายังมีเชื้อแห่งการเกิดอยู่ เพราะฉะนั้นในศาสนาของเราเนี่ย ท่านจึงมุ่งมั่นมุ่งหน้าต่อการทำลายเชื้อแห่งการเกิด เหมือนท่านมุ่งหน้าในการต้มเม็ดข้าว ที่พวกเราปฏิบัติธรรมกัน ก็ปฏิบัติธรรมจุดสุดท้ายให้ถึงจุดนี้เอง ให้ถึงจุดที่ได้ต้มเม็ดข้าว น่าอยู่ตรงนั้น เพราะฉะนั้นตายแล้วเกิด หรือตายแล้วไม่เกิดเนี่ยคำตอบก็คือที่ต่อไป คือถ้าตราบใดยังมีเชื้อแห่งการเกิดแล้วต้องเกิด ถ้าหมดเชื้อแห่งการเกิดแล้วไม่เกิดแต่ไม่สูญไปไหน เป็นธรรมชาติอันหนึ่งล้วนๆเลย เนี่ยเป็นอย่างนั้น ตอนนี้ถ้าจะ ให้อธิบาย ไปถึงจุดนั้น มันอธิบายให้เข้าใจไม่ได้ เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าพระองค์จึงไม่ทรงอธิบาย เหมือนอธิบายไปถึงจุดที่ว่าไม่เกิดความบริสุทธิ์มันเป็นอย่างไร ความหมดกิเลสมันเป็นอย่างไรหรือนิพพานมันเป็นอย่างไร ท่านไม่อธิบาย เพราะอธิบายแล้วมันเสียเวลา เสียเวลาเปล่าๆทำไมถึงว่าอย่างนั้น ก็สมมุติว่าเราเนี่ยเราบอกสีแดงเนี่ย เราบอกสีแดงต่อคนตาบอดเนี่ย ไอ้คนตาบอดมันจะเข้าใจมันจะรู้ไหมสีแดง มันไม่รู้อ่ะ แล้วเราจะอธิบายอย่างไรให้คนตาบอดเข้าใจถึงสีแดง อธิบายเป็นตาย ก็ไม่เข้าใจคนตาบอด เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าที่พระองค์จึงไม่ทรงอธิบาย ไม่อธิบายให้เสียเวลา แต่พระพุทธเจ้าท่านอธิบายถึงวิธีการรักษาตาให้หายบอด ท่านอธิบายถึงวิธีการรักษาตาให้หายบอด พอคนตาบอดใช้วิธีการของพระพุทธเจ้ารักษาตาของตัวเองหายบอดแล้วสีแดงอ๋อเลย ไม่ต้องไปพูดมากเลยว่าอ๋อทันทีเลย พวกเราเปรียบเหมือนคนตาบอด พระนิพพานหรือความบริสุทธิ์นั้นเปรียบเหมือนสีแดง จะอธิบายให้เราเข้าใจยังไงเราเข้าใจไม่ได้หรอก เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงบอกวิธีการให้พวกเราปฏิบัติเพื่อรักษาตาเราให้หายบอด รักษาใจของเราให้แจ้ง พอใจของเราแจ้งแล้วอ๋อทันทีเลย นั่นเป็นอย่างนั้นเรื่องภพชาติก็อ๋ออะไรก็อ๋อหมด นะเนี่ยเข้าใจไหมล่ะ ถ้าเราอยากจะรู้ให้ชัดเจนนะ ว่าตายแล้วเกิดหรือตายแล้วไม่เกิดหรือเราจะตายแล้วเกิดเป็นอะไร ให้เราพากันภาวนา ภาวนาให้มาก แล้วเดี๋ยวเราอ๋อเองเลย อ๋อกระทั่งว่าเราจะตายแล้วเราจะไปเกิดเป็นอะไร หรืออ๋อเลยว่าเราตายแล้วเราจะเกิดหรือไม่เกิดแล้ว นั่นแหละเราจะเป็นผู้ บอกตัวเราเองเลยโดยไม่ต้องไปถามใครเหมือนกับเรากินข้าวแล้วเราอิ่มเราอ๋อทันทีเลยเราไม่ถามใครเลย นั่น นี่เป็นอย่างนั้น